สูตรบนล่างเลข16ตัว มี16ตัวมักลักใดก็เล่นลักนั่นนะครับ นี่คือเลขสูตรบนล่าง ออกติดต่อกันมา 3-4 งวดแล้วครับ นี่คืองวดวันที่16 ตุลา แต่ว่าใกล้ๆมือเพิ่นก็สิตัดออกให้มันเหลือหน่อยตัวอีก นะครับ ให้กดติดตาม อยากได้เลขหน่อยๆคู่ ให้เน้นตรงๆ กดติดตามไว้ช่องเฮาเลยครับเด้อ นี่ละเลขงวดวันที่16 ตุลาคม 264 กดติดตามไว้ นี่คือสูตรบนล่าง ก็มีสูตรล่างอีก เดี๋ยวจะไปเอาน้ำเพิ่นอีก เฮ็ดให้เพิ่นบ่ทันนี่ ว่าย่านนั่นมาผู้ใดมักกับเบิ่งผู้ใดบ่มักกับ บ่เบิ่งล่ะครับ นี่สวยๆงามๆมันเข้ามาแล้วหลายงวดแล้ว เพิ่นก็หัวตาให้ลงเพิ่นหัวตาย่อม นะครับขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ